Wait a minute.
I'm joking. Stop, stop, stop.
Bye, have a great time. You suck!
สำหรับใครที่อยากจะเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับผมแล้วไม่มีแหล่งที่จะไปเติมแนะนำเลยนะครับเพจบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming นะครับเพจนี้นะครับเป็นเพจที่รับเติม UC ของเกม PUBG Mobile ครับไม่ว่าจะมากจะน้อย ถ้าเกิดสนใจฝากกดติดตามเพจนี้แล้วก็ฝากเติมที่เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยเอาเลยครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่เกม PUBG Mobile นะครับกับผมฝน LFF Life for Fun นะครับผมในวันนี้นะครับเราอยู่ในโหมดอีเวนต์ครบรอบ 3 ปีของเกม PUBG Mobile นะครับผมในอีเวนต์ 1.3.0 นี้นะครับมีภารกิจต่างๆ มากมายรวมถึงมีสกิลของตัวละครมาให้เราใช้นะครับอย่างในคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำลงไปนะครับเป็นการมองทะลุโดยที่ไม่ผิดกฎนั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้สกิลอีกสกิลหนึ่งนะครับเป็นสกิลเปิดโล่นั่นเองนะครับผมจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปแนะนำสกิลนะครับผมอยากให้ทุกคนดูช็อตนี้ก่อนนะครับผมด้านหน้าของผมนะครับมีบอทเดินมา1ตัวผมนะครับเปลี่ยนเป็นปืน AK แล้วยิงไปที่หัวของบอทนะครับนัดเดียวเท่านั้นนะครับบอทตายเลยบอทไม่มีหมวกหรือว่าจะคนก็ตามไม่มีหมวกนัดเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเป็นปืน AK ตายเลยนะครับผมคราวนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราใช้โล่กันนะครับหลักการทำงานของสกิลโล่นะครับไม่ยากครับเพียงแค่เปิดขึ้นมาแล้วศัตรูที่ยิงเข้ามานะครับจะโดนลด damage ถ้าเกิดว่ายิงอยู่ข้างนอกโล่นั่นเองนะครับยกตัวอย่างในตอนนี้ครับศัตรูนะครับอยู่ในโล่แล้วเราอยู่นอกโล่นะครับ damage ที่เรายิงทะลุเข้าไปนะครับจะโดนลดทอนลงมาทำให้เขาไม่ตายนะครับแต่ถ้าเราอยู่ข้างในนะครับหรือว่าออกจากโล่แล้วยิงกับเขาแบบปกติเนี่ย damage ก็จะกลับมาเป็นปกติยิงเท่าเดิมนั่นเองนะครับผมเจ้าสกิลโล่อันนี้นะครับผมสามารถใช้กับเพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นสกิลหมู่ทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนก็สามารถลด damage ได้เช่นเดียวกันนะครับและสกิลนี้ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะครับผมเรายังสามารถกดอัปเกรดได้ด้วยนะครับจากม้วนเทปที่
Okay.
drop ตาม map ตามบ้านต่างๆนะครับเราสามารถกดอัปเกรดขึ้นมาจากเลเวล1เลเวล2และเป็นเลเวล3สูงสุดได้ที่3เลเวลครับแล้วแต่ละสกิลก็จะต่างกันด้วยนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเลเวล2นะครับผมเมื่อเรากดกลาง barrier ขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่าชาร์จพลังอยู่นั่นเองนะครับตัวละครของเรานะครับเมื่อกดคำว่าชาร์จพลังแล้วนะครับจะไปกดที่ไหล่ขวาของตัวเองนะครับผมแล้วเราจะได้พลังเป็นยาน้ำขึ้นมานั่นเองนะครับผมเจ้ายาน้ำนี้นะครับผมมันจะเด้งขึ้นมาประมาณ 70% เมื่อเรากดชาร์จพลังนะครับผมและอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับว่าเจ้าสกิลนี้นะครับมันเป็นสกิลหมู่สามารถแบ่งให้เพื่อนได้ด้วยนะครับทุกสกิลไม่ว่าจะเป็นการป้องกันหรือแม้แต่ การเพิ่มพลังชาร์จพลังให้ยาน้ำนะครับตัวเพื่อนของเรานะครับจะมีเอฟเฟกต์ได้ยาน้ำกันครบทุกคนครบทุกอนูรูขุมขนเลยนะครับและเมื่อเราอัพถึงเลเวล3นะครับผมเราก็จะได้มาอีกสกิลหนึ่งครับนั่นก็คือการ reload ที่ไวขึ้นนะครับผมเหมือนกับสกิล1สกิล2เลยครับถ้าเกิดเราไปอยู่ใน barrier ตัวละครของเราหรือว่าตัวละครของเพื่อนเรานะครับจะ reload ได้ไวขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่าจะ reload ได้ไวแค่ไหนนะครับระหว่างตอนอยู่กับไม่อยู่ใน barrier นะครับด้านซ้ายนะครับคือตอนที่ยังไม่อยู่ใน barrier ส่วนด้านขวานะครับคือตอนที่อยู่ใน barrier แล้วนะครับทุกคนจะสังเกตเห็นได้เลยครับว่ามันต่างกันอยู่ที่ประมาณ 0.5 วิถึง 1 วินาทีได้นะครับผมซึ่งเป็นเวลาในเกมที่ค่อนข้างสำคัญนะไอ้จำนวน 1 วิเนี่ยสำคัญมากๆนะครับผมในเกม PUBG Mobile นะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมกลับมองว่าสกิลนี้เป็นสกิลที่ค่อนข้างไร้ประโยชน์พอสมควรครับเพราะว่ามันดีไหมมันดีแหละแต่มันก็ไม่ได้ดีถึงขนาดที่ว่าต้องร้องว้าวเหมือนกับเลเวล1เลเวล2นะครับผมโอเคครับผมลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับสกิลการเปิดโล่หรือว่า barrier ขึ้นมาแล้วกันนะครับถ้าเกิดอยากดูย้อนหลังไออันก่อนๆสามารถดูได้ตรงตัว i เลยนะครับเดี๋ยวผมแนะนำไว้ให้เดี๋ยวสร้าง playlist ไว้ให้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกสกิลหนึ่งเป็นสกิลสายงูนะครับเดี๋ยวมาอธิบายพร้อมวิธีการเล่นให้นะครับผมส่วนตอนนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโชคดีครับเดี๋ยวลาไปด้วยคลิปที่ผมไปเล่นมาแล้วกันเนาะเผื่อเป็น guideline กับทุกคนนะครับในการใช้ barrier นี่แหละนะครับโอ้โหใจกล้าเกินยืนอย่างนั้นเพื่อน2สโมกล้ม1วินั่น ใกล้มากเปิดโล่ไม่ดีอยู่ในโล่โดนระเบิดโถมแน่นอน มูฟไปที่รถดีกว่า โอ้โหติดสแกนอีก ไอตัวขวานี่ สแกนโดนผมด้วยเนี่ยเอ้ย มาดิมาดิ เรียบร้อย ด้านบนยังเหลือ2น่าจะชุบเสร็จแล้วมั้ง โอ้โห มันต้องเหลือ1ดีหลังเอ้ยเดี๋ยว จะอ้อมเหรอ เชี่ยมันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม ต้องเอาครับมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อมมาใต้เนินนี้ป่าวะหรือมันหนีวะ ผมว่ามันเฮ้ย เอาเชี่ย2ตัวเอาเดี๋ยว บันแล้วบันแล้ว ใจเย็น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 เพื่อนใจเย็น บันแล้วบันแล้วบันแล้ว บันแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวโดนระเบิด วัดทำไมมันตื่นไวจังวะ ไม่มี2ตัวไม่ใช่หรอ ชิบหายแล้วเดาผิดผมว่าตัวเดียวผมจะเคไมล์ซะหน่อยเมื่อกี้ ต้องค่อยๆออกมาซ้ายครับ โอ้โห ต้องสโมกหลอกก่อนว่าอยู่ตรงเดิมครับอยู่ที่เดิมสโมกหลอกไปแล้ว เฮ้ย ออกซ้ายมาตัวหนึ่งครับ มันไม่สแกนด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย อยู่หน้ารถเหรอ เฮ้ยระเบิดชิป เอ้าโอ้สแกนละต้องลุกละ มาดิ มาดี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 
ใช่
โอ้โหสแกนขึ้นพึบเลย แสดงว่าบวกกันอยู่ครับในตึกเฮ้ยนอกตึกก็มี ตายไปเนี่ยไม่โอ้โหยิงไม่โดนเลยเพื่อน โอ้โหในตึกก็มีนะ สวยเพื่อนไม่มีสแกนครับไม่รู้ตำแหน่งเลยชั้น3เหรอ ใครสแกนโอเคสแกนมี2ชั้นล่าง2ตัวเติมพลังก่อน เอ้ยเหลือ1วู้ ด้านหน้า ซ้ำ บาเรีย มันมี barrier เฮ้ย barrier แตก barrier แตกเรียบร้อย ไม่มีแล้วเพื่อนไม่มี barrier แล้วเพื่อน ไม่มี barrier แล้ว เพื่อน โอเค 4-4 ป่ะเนี่ย อุ้ย หัวแตกหัวแตกขอสองนัดขอสองนัดเพื่อนเรียก จะ ไปไหน โอ้มาโอ้โห หัวกูบินเลยที่ผายละ ซ้ำให้หน่อยเพื่อนซ้ำให้หน่อยซ้ำให้หน่อย อุ๊ย ชิบผายแล้วเพื่อนน็อกแล้วเขาก็น็อกศัตรูได้อีก โอ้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  มาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ๊ย เฮ้ย
เบอร์สามไปช่วยอยู่ไม่ใช่หรอ
เสียง โอ้แม่งลาก แม่ง เฮ้ย โอ้ สำหรับใครนะครับที่ดูคลิปแล้วยังรู้สึกไม่อิ่มหนำสำราญใจเหมือนมันสั้นเกินไปนะครับสามารถไปติดตามผมได้นะครับที่ live stream สดนะครับในนั้นเรา stream กันยาวถึง 5-6 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับอยู่ที่ Facebook Fanpage LFF Life for Fun นะครับผมถ้าเกิดอยากจะดูฝากไปกดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
皆さぬ家誰見たばせハイダラスケナビエロヒライエサライダンサリビリヒトゥトゥトゥタプトゥアプティプティリアンテ。